สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้าน บีท ไบค์ ช็อป ร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองซอยสิบเก้านะครับ ติดกับโลตัสคลองสองเลยอยู่ข้างๆกันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Ducati monster แปดสองหนึ่ง นะครับ ABS ปี สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สภาพหล่อๆเลยคันนี้ รถไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถสวยมากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขไมล์กันว่าวิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน นี่ตัวใหม่เป็นหน้าจอสีมาแล้วนะครับ อย่างหล่อเลย รถวิ่งมา สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับ ไม่แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกันคืนเงินเต็มจำนวน เป็นไงครับ หน้าจออย่างสวย จอสีอย่างเท่เลย ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟสูง โหมดปรับได้ปกติเลยนะครับ ทุกอย่างระบบไฟติดหมดทุกจุด เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพรอบคันของ Ducati monster แปดสองหนึ่ง คันนี้ปี ยี่สิบ ว่าจะแตกต่างกับปีเก่าๆแบบไหนบ้าง แล้วก็มีของแต่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย จานหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอยสวยนะครับ เต็มๆ ปั๊มหน้าก็ยังคงเดิมครับ ยังเป็นแมมโบ้เช่นเดิมตรงรุ่น ส่วนวงล้อแม็กก็เป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนดอกยางหน้าเต็มๆเลยครับคันนี้ พวกแฟริ่งทุกอย่างสีเดิมจากโรงงานทั้งนั้นเลยครับ ถังไม่มีรอยบุบเลย โคมไฟหน้าก็เป็นโฉม แอล อี ดี แล้วนะครับ โคมไฟหน้า กระจกมองข้างเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ เป็นของ Ducati ตรงรุ่นเลย แต่เป็นไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ ตรงรุ่น แล้วก็กันล้มข้าง มีกันล้มข้างมาด้วยนะครับ อย่างหล่อ ส่วนสภาพเครื่องไม่มีแกะนะครับ ไม่มีรอยล้ม เครื่องเดิมๆจากโรงงาน สภาพคอท่อสวยนะครับ ไม่มีรอยบุบ ยังใสอยู่สวยเหมือนเดิม ส่วนเบาะคนนั่งจะเป็นเบาะตอนเดียวนะครับ ตัวใหม่ทั้งตัวเก่าก็เป็นเบาะตอนเดียวอยู่แล้ว ตามหลักตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ ต้องมีตัวครอบเบาะแต่งสีแดงมาแล้วนะครับ แต่นี้ไม่ได้มาจากเจ้าของเก่า มาพร้อมกับท่อ เอส ซี ท่อ เอส ซี แต่งนะครับ แบบสลิปออนแบบลั่นๆเลย ท่อกระป๋องลั่นแน่ๆ ท้ายเดิมนะครับคันนี้ คันนี้เป็นท้ายเดิม แต่ไฟเลี้ยวหลังก็เป็นไฟเลี้ยวแต่งเหมือนข้างหน้าเลยครับ เป็นของ Ducati ตรงรุ่นเลย ส่วนจานหลังใหม่นะครับ จานหลังปั๊มหลังก็เป็นปักข้างโลโก้เล็กเหมือนเดิม วงล้อแม็กหลังก็เป็นวงล้อแม็กเดิมสีเดิมจากโรงงานเช่นเดิมครับ ดอกยางหลังเต็มครับ เดี๋ยวมาดูโซ่สเตอร์ ส่วนโซ่สเตอร์สวยนะครับ รถวิ่งไม่กี่พันกว่าโล สภาพยังสวยเหมือนเดิม วิ่งได้อีกยาวๆ กันล้มหลังแต่งมาด้วยนะครับ รถคันนี้สวยทั้งคันเลยนะครับ มาพร้อมแต่งพร้อมกับออกทริปเลย Ducati monster แปดสองหนึ่ง ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ ความพิเศษของมันก็จะมี quick shifter ติดมาตรงรุ่นเลยนะครับ มี shifter เตะแบบมันๆ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันต่อ Ducati monster แปดสองหนึ่ง ABS ปี สองพันยี่สิบ สุดหล่อคันนี้ ร้านบีไปช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ ราคาซื้อสด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ สามแสนเก้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีไปช็อปโปรรถสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน รถจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม ส่งฟรีเฉพาะเขตปริมณฑล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ